ต่อมาก็หน้าหนึ่งห้าเก้าอันนี้ก็ เรื่องของ มาร เป็นเรื่องสุดท้ายของ ภาคที่เจ็ด อันว่าพระศาสดา ทรงประทับอยู่เมื่อทรงประทับอยู่ใน อะไรในกระท่อม อันตั้งอยู่ในป่า นี่ก็ ปัสเสตัวนี้แปลว่าข้างทางใกล้ ข้าง ของป่าชื่อว่าหิมพานต์ทรงปรารภซึ่งมารตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อัตถัมหิ ดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าในการนั้น อันว่าพระราชาทั้งหลาย เบียดเบียนแล้วซึ่งมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมยังบุคคลให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชา ครั้งนั้นอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทอดพระเนตรเห็นแล้วซึ่ง มนุษย์ทั้งหลาย ผู้อันพระราชาทรง บีบคั้นแล้วด้วยการกระทำซึ่งอาชญาเนี่ยผู้อันพระราชาทรงบีบคั้นแล้วด้วยการกระทำซึ่งอาอาชญา ในความเป็นแห่งพระราชา ของพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย ทรงดำริแล้วอย่างนี้ ด้วยสามารถแห่งความเป็นแห่งความกรุณาว่า เปิดไปก่อนให้หมดเลยว่า อันนี้ก็สกากุมภา ไม่มีตัวประธานต้องใส่มยามาไม่ยา อันเรา พวกตัวพวกนี้คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นต้นไปหนึ่ง สอง สาม อันนี้ตัวที่สาม อันนี้คือวิเศษณ์ของของของมายานะแต่วิภัตมันต่างกัน นี่ อันเรา ผู้ ไม่ฆ่าอยู่อันนี้คือลงอันตะปัจจัยนะเขาลงอันตะปัจจัยไปแล้ว แต่เขาไปแจกอย่าง อย่างพระวันตะ ก็เลยเป็น ก็เลยไม่รู้เป็นอังอังแต่ละอังตัวนี้แปลว่าอยู่หมดเลยนะพวกนี้แปลว่าอยู่หมดเลย แต่ว่าทำหน้าที่วิเศษณ์ของมายามันจะเป็นวิเศษณ์ที่ ที่วิภัตต่างกันนะ วิเศษณ์วิภัตวิปลาสเลยแต่หน้าตัวนี้คือ อันเราผู้ไม่ฆ่าอยู่ ผู้ไม่ยังบุคคลอื่นให้ฆ่าอยู่ ผู้ไม่ชนะอยู่อันนี้แปลว่าชนะเหมือนกันบางคนแปลว่าเสื่อมบางคนแปลว่าชนะเราแปลตามตัวท่านกันผู้ไม่ ชนะอยู่ผู้ไม่ยังบุคคลอื่นให้ชนะอยู่ผู้ไม่เศร้าโศกอยู่ผู้ไม่ยังบุคคลอื่นให้เศร้าโศกอยู่ อาจหรือหนอแหล่นี่กาลีตรงเพื่อยังบุคคลให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชา ดังนี้ และโดยธรรมธรรมเมนะโดยธรรมอีกครั้งหนึ่งอันเราผู้ไม่ฆ่าอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้ฆ่าอยู่ผู้ไม่ชนะอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้ชนะอยู่ผู้ไม่เศร้าโศกอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้เศร้าโศกให้เศร้าโศกอยู่อาจหรือน้อแลเพื่ออันกระทำเพื่ออันยังบุคคลให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชาโดยธรรมดังนี้ นี่มันก็ จำไว้เท่านั้นเองตรงนี้ว่าเป็นวิสีนะของไม่อย่าง ต่อมาอันว่ามาร ผู้มีบาปหรือมารผู้ผู้มีบาปแล้วกันตามตัทศัพท์ที่ตัทิอันว่ามารผู้มีบาป ทราบแล้วซึ่งความปริวิตกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตามวิเศษของปริวิตกข้างหลังนี้ ทราบแล้วซึ่งความปริวิตกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น นี่ตรงข้างล่างนี้ จินตตบา คิดแล้วว่า อันว่าพระสมณะผู้โคดมจินเตสิทรงดำริแล้วว่า เห็นไหมก็คือไม่ยาอีก อันเรา อันนี้ไม่มีตัววิเศษณะก็แปลเข้าไปหา สการได้เลยอันเรา หรือนั่นแหละ เพื่ออันยังบุคคลให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชาอย่างนี้ ในการนี้คือประธานมาสมโนโคตโมอันว่าพระสมณะผู้โคดมเป็นผู้ใกล้เพื่ออันยังบุคคลให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชาจะเป็น ต่อมา ประธานจะก็ รัชชังนามเอตังชื่ออันว่าความเป็นแห่งพระราชานั่น อันนี้เป็นตัววิกติกตาต้องมีโหติมาภาค เป็นที่ตั้งเอาเป็นที่ตั้งเลยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทจะเป็นเอาฐานะไปว่าที่ตั้งเราไม่ต้องเป็นฐานะเป็นที่ตั้งอะไรเป็นที่ตั้งแห่งความ ประมาทแล้วก็โหติย่อมเป็น แล้วก็ประโยคต่อมาอันนี้ก็จะให้เป็นประโยค อาทร เมื่อ พระสมณะผู้โคดม ยังบุคคลให้กระทำอยู่ซึ่งความเป็นแห่งพระราชานั้นตามโยรัชชังเข้ามาเมื่อพระสมณะผู้โคดมยังบุคคลให้กระทำอยู่ซึ่งความเป็นแห่งพระราชานั้น อันนี้ไม่อยากคือตัวของมันเอง อันเรา อาจ เพื่ออันได้ซึ่งโอกาส อันนี้คือหนึ่งประโยคนะสกา คัจฉามิจะเป็นประโยคใหม่นะ อันว่าเราคัจฉามิจะไป แล้วก็ขึ้นมาทานใหม่จะดีกว่าอันว่าเรา อุตสาหังยังความอุตสาหะ จะให้เกิดแก่พระสมณะผู้โคดมนั้นดังนี้ชเนสามิตัวนี้เป็นเหตุกัดนะเจอชเนติชเนสามินี่คือเหตุกัดนะ ไม่ได้เป็นกัตตุวัตถุนะฉะนั้นเจอชเนติเมื่อไหร่ นี่คือเหตุกัดแต่ตอนนี้เป็นชเนสามิ ถามว่าเรายังความอุตสาหะจะให้เกิดแก่พระสมณะผู้โคดมนั้นดังนี้เราเข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระศาสดากราบทูลแล้ว ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี่อ่านว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วเขาจะวางโซวิเศษไว้ข้อความของประโยคหลัง ก็แปลตัวนี้ รวมไปกับประโยคด้านหน้าด้วย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าผู้มีพระภาคเจ้าผู้ ไม่ฆ่า ผู้ไม่ฆ่าอยู่เองผู้ไม่ยำคนอื่นให้ฆ่าอยู่ผู้ไม่ ชนะอยู่ไม่ต้องมีคนเองนะผู้ไม่ชนะอยู่ผู้ไม่ยำคนอื่นให้ชนะอยู่ผู้ไม่เศร้าโศกอยู่ผู้ไม่เศร้าโศกอยู่ผู้ไม่ยำคนอื่นให้เศร้าโศกอยู่ นี่ บุคลังยำบุคคลกาเลตุจงให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชาโดยธรรม โดยธรรมเอาข้างล่างนี้มาแปลให้หมดเลย เพิ่มไปอยู่ในข้างบนคือข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไม่ฆ่าอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้ฆ่าอยู่ผู้ไม่ชนะอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้ชนะอยู่ผู้ไม่เศร้าโศกอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้เศร้าโศกอยู่ยำบุคคลจงให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชาโดยธรรม แต่เหมือนเดิมอันพระอันว่าพระสุคตเจ้าก็ตามข้างล่างมาแปลอีกผู้ไม่ฆ่าอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้ฆ่าอยู่ผู้ไม่ชนะอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้ชนะอยู่ผู้ไม่เศร้าโศกอยู่ผู้ไม่ยำบุคคลอื่นให้เศร้าโศกอยู่นี่ยามบุคคลจงให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชาโดยธรรม อย่างนี้ คือแปลเหมือนกันทั้งสองประโยค ก็ต้องมีข้างล่างมาตรงนี้เข้าไปสองประโยค ที่ผ่านมาด้วย ต่อมาครั้งนั้นอันว่าพระศาสดา เปิดตัวไหน ไอ้วัตวาตัวนี้อยู่ค่อย ตรัสแล้ว กลับมานั้นว่าครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วกลับมานั้นว่า ปาปิมะ ดูก่อนมารผู้ลามกเดี๋ยวเราปนะปนะก็ แล้วก็แปลประโยคแยกก่อนอ่านว่าท่าน กล่าวแล้ว กล่าวแล้ว อย่างนี้ เอวังอย่างนี้ยังมังกับเราได้ ยังเป็นวิชนะของมา อ่านว่าท่านกล่าวแล้วอย่างนี้กับ เราได้ ก็ตะวันว่าท่าน ปัสสติย่อมเห็นในปัสสตินะสีของอวัตมานาปัสสทะปัสสทะ คือแปลงที่สามเป็นภาษาภาษาตัวนี้คือ บวกกับ สีก็เป็นปัสสิแปลว่าย่อม อันดูอ่านว่าท่านย่อมเห็นซึ่งอะไร อันนี้คือเมเมต้องมีตัสสะด้วยตัสสะเมเพราะว่าข้างหน้ามียังเมตัวนั้นเป็นตัสสะเมเพื่อมารับตัด ถามว่าท่านย่อมเห็นซึ่งอะไรของเรานะ นี้อีกครั้งหนึ่ง ดูก่อนมารผู้ลามกถามว่าท่านกล่าวแล้วอย่างนี้กับเราใด ถามว่าท่านย่อมเห็นซึ่งอะไรของเรานั้นอย่างนี้ แล้วก็มีประโยคแทรกครั้นเมื่อคำว่า ครั้นเมื่อคำว่านั่นคือวัจเนใส่มา คำว่าคำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าอิทธิบาททั้งหลายสี่ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแล ให้เจริญดีแล้วเป็นเหตุกรรมนะ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแลให้เจริญดีแล้วเหตุกรรม ที่ ก็ พระควา อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงประสงค์หรือเมื่อทรงหวัง ที่มุจจยะพึงน้อมไป ปัปปตราชังซึ่งภูเขาผู้พระราชา หิมวันตังชื่อว่าหิมวันตัง ตอนนี้ตัวประธานเราก็โยก แต่เวลาแปลเราแปลว่าเราภูเขาเลยแต่ว่าเวลายุคสัมสัมพันธ์อ่ะปัปโต ปัปปตะเป็นปุงลิง ส่วนสุวรรณังตรงนี้มันเป็นน้ำปรุงอ่ะเขาต้องการทำตรงนี้เป็น วิกติกตาอ่าด้วย ตรงสุวรรณังอ่ะฉะนั้นเราเราต้องใส่ภูเขาที่เป็นเอาศัพท์สกัดชาตังมาใส่เพื่อบังคับภูเขาให้เป็นน้ำปรุงแต่เวลาวิชาแปลมันไม่มีปัญหาอะไรพอมันไม่ได้ยกศัพท์ อ่าพึงน้อมไปก็คืออธิษฐานอ่ะพึงน้อมไปซึ่งภูเขาผู้พระราชาชื่อว่าหิมวันตะว่าอ่านว่าภูเขาสุวรรณังเป็นทอง โหตุจงเป็นดังนี้ อ่าจากก็ ตังตามตรงนี้ก็โยก ปัปตะปตะชาตังได้เลย อ่าเอาว่าภูเขานั้นเราไม่ต้องแปลว่าอันว่าภูเขาอันท่าน ปรารถนาแล้วนั้นไม่ต้องเราโยกสั้นๆเลยก็อันว่าภูเขานั้น อันว่าภูเขานั้นเป็นตัวประธานเลยภูเขาไม่ต้องเอาอะไรใส่มาอีกแล้วสุวรรณังว่าเป็นทองนั่นเทียวอาสาภูมิภาคนะนี่แปลงอัศธาตุกับอายะเป็นอาสาคือเป็นแต่อาสานี่คือภูมิภาค อันว่าภูเขานั้นเป็นทองนั่นเทียวคือเป็น แม้อันว่า ข้าพระองค์ นี่จริสามิจักกระทำธนะ กรณียังกิจัง ซึ่งกิจอันบุคคลพึงกระทำด้วยทรัพย์ธเนนะด้วยทรัพย์โกแก่พระองค์ทั้งหลายนี่อันว่าแม้ว่าข้าพระองค์จะกระทำ ใส่กิจจังมาซึ่งกิจอันบุคคลพึงกระทำด้วยทรัพย์ด้วยทรัพย์แก่พระองค์ทั้งหลาย อันว่าพระองค์ทั้งหลายยังบุคคลจะให้กระทำซึ่งความเป็นแห่งพระราชาโดยธรรมอิติด้วยประการชนิดนี้ก็เป็นเหตุกันนะแต่นี้ อันมานั้นมุเต กราบทูลแล้ว แล้วก็ มาลัง ยังมาร สังเวชตวาให้สลดแล้วด้วยคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่าเปิดขึ้นไปบน นี่ ตรงนี้คือใส่ปณิโตมาปณิโต อ่านว่าบัณฑิตวิทารู้แล้วว่าอันนี้เป็นตวาปัจจัยเนี่ย มันเป็นแปลงตวาเป็นยักษ์และแปลงยักษ์กับพิสุทธาเป็นทัตถะ อ่านว่าบัณฑิตวิทารู้แล้วว่า ตรงนี้เป็นปัปพโตนะปัปพโตกับ คือปัปพโต กับอัสสะ อ่านว่าบัณฑิตรู้แล้วว่า อ่านว่าปัปพโตนะภูเขา สุ วรรณ นัสสะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเกวลีนี่อ่านว่าบัณฑิตรู้ว่าปัปพโตนะภูเขานี่เกวลีเป็นภูเขาล้วนล้วน เป็นภูเขาล้วน อ่า สุวรรณสะด้วยทองสุวรรณสะด้วยทองชาตรูปสะ อันมีสี สีสุข อันมีสีสุข ชาตะรูปชาตะรูปะ จดยกทองกันแน่นี่ อันนี้ก็แปลทองได้อยู่ในสินสิบอ่ะสินสิบนะ เออนั่นรับเงินรับทองจากนี่แบบนี้นี่แปลว่าสีสุข นั่นคืออ่านว่าบัณฑิตรู้แล้วว่าอ่านว่าภูเขาเป็นภูเขาล้วนล้วนด้วยทอง อันมีสีสุข แล้วก็อัสสะ เป็นกุมภาเหมือนข้างบน เป็น ฉะนั้นตัวประธานคือแบบปะปะโตเบียกุมภาคืออัสสะเกวลีเป็นวิกฤตตา มีตัวหนึ่งแปลเป็นจติกรณะและตัวหนึ่งเป็นวิเศษณะ รู้แล้วว่าอันอันว่าภูเขาเป็นภูเขาล้วนด้วยทองอันมีสีสุขพึงเป็นแล้วก็ทวิตาปีนี่คือตัวประธานแม้ว่าความที่แห่งภูเขาเป็นส่วนสองทวิตาปีนะเป็นตัวประธานจำไว้ ตามปัจจัยของภาวะทิศแม้ว่าความที่แห่งภูเขาเป็นส่วนสอง นี่นี่เป็นนะ กับอลัง เอกัสตะ อลังให้แปลเป็นวิกฤตตาในในโหติ เป็นของไม่เพียงพอแก่บุคคลคนหนึ่งย่อมเป็นฉะนั้นตัวนี้คือ โหติกุมภาคอลังอ่าน่าเป็นวิเศษณะในอลังอลังเป็นวิกฤตตาในโหติอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าความที่เห็นภูเขาเป็นส่วนสอง เป็นของไม่เพียงพอแก่บุคคลคนหนึ่งย่อมเป็นแล้วก็ปิติดังนี้ แล้วก็จเรตัวนี้คือจรยะ ลบยะเหลือแต่เอคือพึงประพฤติ เสมอ แล้วก็จบไปหนึ่งประโยคเดี๋ยวต่อมา โยกตัวนี้โยกสตุเข้ามาโยกชันตุไม่ใช่สตุโยกชันตุ อ่านว่า สัตว์เกิดได้ นี่ อันนี้เป็นทุกขังกับ อัต อัตทุกขิมันเป็นอะไรออกซ้อนทับไป อันว่าสัตว์เกิดใดได้เห็นแล้ว ซึ่ง ทุกข์ อันมีกามใดเป็นแดนมอบให้ซึ่งผลยโต นิทานังต้องต้องจำไว้ มันเป็นศัพท์ที่เสด็จมาแล้ว อันว่าสัตว์เกิดใดได้เห็นแล้วซึ่งทุกข์อันมีกามใดเป็นแดนมอบให้ซึ่งผล แล้วก็โสโยชันตุอ่าชันตุอยู่ข้างหลังแล้วว่าสัตว์เกิดนั้น นมัยะพึงน้อมไป แล้วก็จิตตังหนุนเข้ามา ซึ่งจิตทั้งหลายกาเมสุในกามทั้งหลายกระถัง อย่างไร แล้วก็ชันตุปัฏฐานข้างล่างอันว่าสัตว์เกิด วิทิตวารู้แล้วซึ่งอุปกิเลสหรือว่าซึ่งกิเลสที่ว่าอุปธิ วัฏ อันว่ากิเลสเป็นเครื่องข้องดังนี้ในโลก พึงศึกษา ติเขคือสิกขายะลบยะเป็นเอเป็นคุณค่าพึงศึกษา วิน ยายะเพื่ออัน กำจัด ตัสสะเอวะประโยคอุปธิสะซึ่งกิเลสชื่อว่าอุปธินั้นนั่นเทียวดังนี้จะแปลคาถาที่สองอีกครั้งหนึ่ง อันว่าสัตว์เกิดใดได้เห็นแล้วซึ่งทุกข์อันมีกามใดเป็นแดนมอบให้ซึ่งผล อันว่าสัตว์เกิดนั้นถึงน้อมไปซึ่งจิตในกามทั้งหลายอย่างไร อันว่าสัตว์เกิดรู้แล้วซึ่งกิเลสชื่อว่าอุปธิว่าอันว่ากิเลสเป็นเครื่องข้องดังนี้ในโลกพึงศึกษาเพื่อกำจัด ซึ่ง กิเลสชื่อว่าอุปธินั้นนั่นเทียวดังนี้ แล้วก็ต่อมา ดูก่อนมารผู้ลามกอ่านว่าโอวาทของท่าน เป็นอย่างอื่นนั่นเทียวแลย่อมเป็นจะแปลเป็นนิคถาหรือแปลเป็นกตุวัตถุก็ได้ ถ้าแปลเป็นนิคถาคืออื่นนั่นเทียวถ้าเป็นกตุก็คือเป็นอย่างอื่นนั่นเทียวแลย่อมเป็น อ่านว่าโอวาทของเราใส่มาอีกอันโยเป็นอย่างอื่นโหติย่อมเป็น ชื่ออนุการปรึกษาด้วยธรรม กับด้วยท่าน ยังไม่มี เพราะว่า ถามว่าเราย่อมกล่าวสอนอย่างนี้อย่างนี้ ได้ตรัสแล้วซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่าเราจะแปลแค่ตรงนี้นี้พอ อัตถังหิขันว่าความต้องการชาตัมหิ เกิดแล้ว สหายานว่าสหายทั้งหลายสุขา เป็นผู้นำมาซึ่งสุขและคุณภาพผลติ ย่อมเป็น ประโยคต่อมา อันนี้ก็แยกเป็นสองประโยค ตัวนี้คือตุตุถีก็เป็นตัวประธาน อนุความ ยินดี อิตรีตเรนะโยปัจจเยนะขมาด้วยปัจจัยนอกนี้และนอกนี้อย่าใดตัวนี้ก็ถามนะอนุความ ความยินดีและความยินดีด้วยปัจจัยนอกนี้และนอกนี้ได้ แล้วเป็นประโยคต่างตัวนี้ใส่สามา อนุความยินดีนั้น นี่สุขาเป็นธรรมชาตินำมาซึ่งสุขเราคงภาคปกติย่อมเป็น ต่อมา ปุญญังอันว่าบุญเป็นประธานสุขังเป็นเหตุนำมาซึ่งสุขนี่ชีวิตสังขยมหิ อันนี้เป็นการในการเป็นที่สิ้นไปแห่งชีวิตเราคงภาคคือโหติ ย่อมเป็นต่อมา นี่ ปหานัง อันว่าการละ สัพพะทุกขสัซึ่งทุกทั้งปวงสุขัง เป็น อะไรเป็น เป็นเหตุนำมาซึ่งสุขหรือเป็นคุณชาติที่มีสติก็ได้เป็นเหตุก็ได้เป็นเหตุนำมาซึ่งสุขแล้วก็ โหติย่อมเป็นเราจะปิติดังนี้แล้วกันดังนี้ว่า เราส่งเราจะแค่นี้พอ จากการฐานนี้ก็อีกครั้งหนึ่งคำว่าความต้องการเกิดแล้วอ่านว่าสหายทั้งหลายเป็นผู้นำมาซึ่งสุขย่อมเป็นอนุความยินดีด้วยปัจจัยนอกนี้และนอกนี้ใดอนุความยินดีนั้นเป็นคุณชาตินำมาซึ่งสุขย่อมเป็นอันว่าบุญเป็นเหตุนำมาซึ่งสุขในเพราะความสิ้นไปแห่งชีวิต ในการในการในเพราะใน ในการเป็นที่สิ้นไปแห่งชีวิตย่อมเป็น อภการละซึ่งทุกข์ทั้งปวงอันนี้แปลว่าซึ่งนะเข้าในมหานามซึ่งเป็นปัจจัยอภการละซึ่งทุกข์ทั้งปวง เป็นคุณชาตินำมาซึ่งสุขย่อมเป็นดังนี้